สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคุณยายหน้าใสอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ อ่าได้ มีโอกาสได้มา อั่น สังสรรค์แล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับ อ่า ช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ อืมช่องใหญ่ๆที่ว่านี่เป็นไผนี่ก็เบิ่งเอาเองเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิรู้จัก หน้าค่าตาเนาะบ่ว่าสิเป็น อ่า Thipstyle thip หรือว่าคนแชร์ข่าวกับอัน อิหยังอะ อ่าอีสานพาแซ่บ Patty Patty เนาะค่ะเนาะคุณยายได้มีโอกาส ได้มาเจอกันกับเพิ่นก็เลยมา อั่น อั่นฝากเนื้อฝากตัวกับเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ได้มา อั่น อั่น ขอแจมนำช่องเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณยายก็เลย ได้เก็บภาพนิ่งๆอะค่ะมา ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเสียงคุยกันแล้วก็เสียงอิหยังมัน มันมันดังเกินไปเนาะคุณยายก็เลยบ่ได้เอา เสียงสดๆออกมาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณยายก็ เฮ็ดยังบ่ทันได้เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ อาหารการกินก็หลายคักมื้อนี้เนาะบ่ว่าสิเป็นอาหารไทย อ่า อาหารอีสานอาหารฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก็ ซุสาทั้งหลายก็ บางคนก็กิน อ่าอาหารไทยบ่เป็นเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่าอืมมันเผ็ดมากมากเลย แต่ว่าก็ถูกใจคุณยายคักคักค่ะ ตำมั่วก็มีตำซั่วก็มีค่ะ แซ่บคัก แซ่บจนบอกแม่อั่นบอก บอกบรรยายบ่ถูกเลยค่ะเอาภาพแบบว่าบรรยายให้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะวันนี้ก็ แวะมาทักทายพูดคุยกับ อ่าเพื่อนๆ อ่านิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าก่อนเข้าทำงานก็เลยได้แวะไปประชัน อันนี้กับเพิ่นเนาะไปเจียมนำเพิ่นจั่งใดก็ ฝากอั่น ติดตามให้กำลังแรงใจคุณยายนี่เด้อค่ะเด้อ เนาะ เพราะว่า คุณยายก็ ยังอาศัยพี่ๆน้องๆมาให้กำลังแรงใจเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดอั่น Subscribe กดไลก์กดอั่น แชร์คุณยายแหน่เด้อค่ะเด้อ อ่าเพื่อที่จะบ่ให้พลาดกับคลิปต่อไปหรือว่าจั่งใดก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแหน่เด้อเพื่อว่าทางท่านอยู่สิได้แจ้งเตือนเนาะคุณยายมีอิหยังลงไป อันนี้กับข้าวคุณยายเฮ็ดเองค่ะปีกไก่กับปอเปี๊ยะเนาะ อืม ความรักความคิดฮอดความคิดถึงเนาะมาหากัน บ่เคยบ่ได้พ้อบ่รู้จักกันก็เพิ่งได้มา พบมาพ้อกันอยู่นี่เนาะ ก็ฮักแพงกัน อ่าไปหันมาอั่นมาพ้อกันก็ เฮ็ดกินนำกันคนไทยเราเนาะ อ่าจั่งใดก็ฮักแพงกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นะคะ ดูอาหารการกินก็อิ่มอกอิ่มใจหลาย กินไปคุยไป ให้อันหัวไปไห้ไปนำค่ะมันเผ็ดหลายเนาะ นะคะ แล้วก็จั่งใดก็ ฝากกราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจคุณยายเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้คุณยายก็ สิบ่มีอิหยังบรรยายหลายเนาะค่ะเนาะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมไอ้ ไปพร้อมๆกันนี่นะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย